โอ้สายใหญ่นะตัวนี้ สายใหญ่ครับท่านผู้ชม ไซโลแน่นอนปั๊บโอ้โหขอบคุณนะครับนี่ครับชมหน้านะเก๋ โอเคนะครับ
อื้อหือมาแล้วครับ
โหด
มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ผม เหมือนเดิมนะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ หนองปลาไหลวิวนะครับ มาถึงเมื่อเช้าฝนกระหน่ำเละเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็มาอีกแล้วครับฝน ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ ก็ อี พี ยี่สิบสามนะครับ ฝากติดตามชมผลงานเหมือนเดิมท้ายคลิปนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเรามาชมบรรยากาศกันเลยนะครับเช้านี้ ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนนะครับ เหมือนเราอยู่ในกองกำลังรัสเซียนะครับ มีเครื่องบินขีปนาวุธบินผ่านหนองปลาไหลวิวนะครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงเสียงด้วยนะครับ ก็ เรามาถึงหนองปลาไหลวิวแล้วนะครับ เมื่อเช้าได้สองตัวแล้วครับพอดีไม่ได้ถ่ายตอนจังหวะลงเบ็ดตีเบ็ดนะครับ วันนี้ผมเอาเบ็ดมาด้วยกันสี่คันนะครับ นี่นะครับผมลงอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เหมือนตู้ตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่โซนทางขวาร้านนะครับ มากับทีมงาน สิงห์เบ็ดคมนะครับ มีนฤทธิ์ โอเคนะครับ วันนี้มาด้วยด้วยกันหลายคนนะครับนฤทธิ์ นาเก๋นะครับนาเก๋มาก่อนนะแต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ เมื่อวานกดไป ยี่สิบกว่าครับ นี่นะครับ
ตะเพียนครับ
แอดนุกนะครับ จาก แอดมินกลุ่ม บี จี นะครับผม ก็
ตอนนี้จะมาขุดแห้วกันนะดุยครับ ไม่ได้ดุยไม่แห้วแล้วดิ
ผมไม่แห้วแล้วครับ นี่นี่ เมื่อวานกดไปเยอะ เจ้านี้ วันนี้วันนี้ ผมขอปลากลับบ้านมั่ง โอเคนะครับผมเดี๋ยว ชมบรรยากาศ ไปพลางๆก่อนนะครับ ปลาไม่กินเบ็ด ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยครับ แต่ก็เว้นระยะห่างกันอยู่ ผมก็อยู่ห่างอยู่นะครับ ห่าง ใส่แมส ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวจะไม่ ไม่ได้ ไปเที่ยวพันห้า ครับ โอเคนะครับเนี่ยนฤทธิ์นฤทธิ์จากทีมงานสิงห์เม็ดคมนะครับ โอเคนะครับผม บรรยากาศพอหอมปากหอมคอ ก็ชมปลาตัวแรกกันเลย เอาละครับ
ทำพันหกครับ
ตัวแรกนาเก๋จัดแล้วครับ
กินข้าวผมคำเดียวปลากินเลยอ่ะ
นี่ครับ
คนกินปลา
นาเก๋จัดแล้ว
เดี๋ยวนะปล่อยแล้วไปเลยผมเนี่ย
อ่า
มามาอย่ามัวคุยรีบๆมาช่วยตักฟงตักปลาเนี่ย
นี่ครับ
ไม่ต้องกลัวมันอยู่ใต้ฟ้าอย่าไปกลัวฝน
มาแล้วครับ แต้มแรก อันนี้
แรงดิ
ที่ขอที่ตัก
มันกำลังจะมาเนี่ย
เดี๋ยว เอาละครับมาแล้วครับ
ไหน
เอาลงสามคนเลยงั้น มือตักคน มือตักคนหนึ่งมือเยอะคนหนึ่งมือถ่ายคนหนึ่งเอา มาแล้วครับ โอเคจัดหนัก ครับ ใส โอ้ใสใหญ่นะตัวนี้ ใสใหญ่ครับท่านผู้ชม ใสโลแน่นอนปั๊บโอ้โหขอบคุณนะครับนี่ครับชมหน้านะเก๋ โอเคนะครับ นะเก๋จัดหนัก เมื่อวานแกกดไปสิบสี่สิบห้าตัวนะครับ วันนี้มาแล้วครับตัวแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนฝั่งกันเลยครับ กำลังวุ่นวายเลยครับ
ผมดึงไปทีนึงเมื่อกี้ไม่ได้ตัว
พันกันยับเลย
พอจะกินปุ๊บน้าดุยดันคันกันเลย น้าดุยดันคันตะเก๋รอข้างหลังเลย
ปั๊บ
ไม่ได้ตัวเลยสับอะ
เห็นนะครับ โอเค โอเคโชว์ปลาหน่อยครับยกปลาโชว์หน่อย
นี่ครับตกปลา
นี่นะครับดูมือผม ผมปลากับมือนี่คนละไซส์กันเลย โอ้เดี๋ยว นี่นะครับดูมือผมกับปลา ไซส์โอ้โห ผู้ชมดูดิ โอเคนะครับผม ชมหน้านะเก๋เดี๋ยวดูตัวต่อไปกันเลยของผมต้องได้บ้างแหละ โอเคครับผม
ยืนแล้ว
มือสั่นเลยทีเดียว
อยู่ไหม
แต่เหลือ
ไม่อยู่เหรอ ปลากินไก่เหรอ ในนี้ขอที่ตักหน่อยครับ โหจะดูมันไปมันไปนู่นเลยพอคันอ่อน
นะครับโฉมหน้า
แล้วผมก็ต้องลงน้ำเหรอไม่ต้องลงน้ำ
โฉ โฉมหน้าครับผม ปลากินไปแล้วครับ แอดลุกจัดครับรอบนี้ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่หนึ่งครับ
ตัวตัวที่สอง ตัวที่สองแล้วครับเอาตัวที่หนึ่ง
ตัวแรกว่าวครับ
ตัวแรกว่าวไปแล้ว เอานะครับลงไปตัก ลงไปตักแล้วนะครับ มาครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วครับ มารอด ไปเลยครับ อันนี้อยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
นู่นนู่นเดี๋ยวบาง
ผมปล่อยเอ็นให้อยู่ นี่
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว หาตะกี้แล้ว
อ๋อ หนุนเอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้ว โอ้ย
ไม่เข้ากระชังแล้วตะกี้ตะกี้ไม่ตักปลา ตัวข้าวตัวน้อย
ฟับ เอ้ยมาแล้ว
โอ้มาไงลูกปลาเนี่ย
นี่นะครับ
มาไงลูกปลา
มาแล้วครับตัวที่หนึ่งของแอดนุกครับผม
ยังไม่เอาหัวโผล่ใช่ไหม
โอเคครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวปลาเลยครับ
เหรอ
อ่ามาโอเค นี่นะครับ โอเควางเลยครับ
โอ้โหเกือบหลุดนิดเดียว
นี่
อืมนิดเดียว
โอ้จะติดคีบโอ้โหลูกปลาครับตัวนี้
โอ้ยลูกปลาพันปลาครับตัวนี้ตัวเล็กไซส์ครึ่งโลครึ่งโล
ปล่อยครับปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยครับ
อันนี้เราตก
โอเคครับผมชมตัวต่อไปกันเลย
ตกปล่อยครับ
เป็นไง ได้ไหม
เราจะได้อยู่
ตัวเลขเดินไหม
อืม
โม้หน่อยโม้หน่อย
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวที่เท่าไหร่ตัวนี้
ปลาอย่างนี้ต้องแบกปลาไหมเนี่ย
แล้วผมไม่ได้เอาสวิงมา เห็นปลากินไม่ได้ตีหาเขาเลยนะพี่กบนะ
โอ้ครับโอ้
อื้อหือมาแล้วครับ
โหด
มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
โอเคครับท่านผู้ชม
โอ้โห ยอดครับผม
ครับ
อื้อหือ
สุดยอดครับโอเคครับผม ผมตัวตกไฟ โอเคนะครับ ครึ่งวันแล้วครับ พอได้ตัวอยู่นะครับตีไปเรื่อยๆครับ ก็ เราลุ้นถึง ช่วง เย็นเลยนะครับ ก็ ข้างๆก็เอาอีกเรื่อยๆครับปลา วันนี้ถือว่ากินจัดนะครับ ผมก็สามสี่ตัวแล้วครับ แอดทุกอีกสามสี่ตัวเหมือนกันกินพร้อมกันเลยนะครับ ไล่กิน กินไล่ๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม หมายไหลวิวนะครับ เดี๋ยวปลากินเบ็ดครับท่านผู้ชม คันนี้ครับคันแรกดิ
ใส่นี่เหรอ ใช่ครับ
ผมเพิ่งตีลงไงปลานิลนั่นแหละมันมาดีดดีดเหยื่อมันเห็นมันเห็นเป็นก้อนไง
เบ็ดอยู่เนี่ยเนาะ
โอเคนะครับ โอ้ย
เคยใส่ทำให้ลงกระชังมาหลายตัวแล้ว
กินจัดจริงๆครับเมื่อกี้กินแล้วนะครับ ดีอย่าเพิ่งตีลงไปใหม่มันหาเม็ดโฟมไม่เจอนะครับ
โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลย บางคนก็ชมบางคนก็ด่า
โอเคนะผม
ครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยว ชม ปลาตัวต่อไปกันเลย มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ กินจัดวัดกระจายวันนี้ กี่ตัวแล้วครับ เช้านี้ สามสี่ สี่แล้วครับ สี่แล้วสี่แล้ว
ต้องไปโน่นผม ไม่ทันเขาแล้ว
ไม่ได้ดูที่กระชังว่ะต้องลอง
ปลาหลุดแล้วมั้ง เฮ้ย หลุดกระชังไปแล้ว โอ้ย นี่ครับ กำลังสู้กับปลาอยู่ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ปลาเรียบร้อยครับ ซับ โอ้โหตรงนี้กินอีกแล้วครับ ซับ นี่นะครับน้าเสื้อสีน้ำเงินครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ วุ่นวายครับผม ของผมก็งัดแล้วครับหลายตัวแล้ว โอเคครับผมนี่นะครับชมหน้า แอดดุกนะผมโอเคครับขอบคุณมือตักมากเลยครับ นี่โอเคครับผมชมตัวต่อไปกันเลย แล้วกินไม่ไกลด้วย กินโอ้ยไหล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  อลิสครับ ขันไหลแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สิงห์เบ็ดคมเรา จัดแล้วครับผม
ไหลตัวหน้าต่อตา
ขันพุ่งลงน้ำเลยนะครับพอดีแกกระโดดตีลังกาสามตลบตะคุบเบ็ด ได้ทันนะครับผมเมื่อกี้ เอาเอาเอา ที่ตักที่ตัก นี่นะครับปลากิน จัดนะครับเป็นปลาฝูง ไหลวิวนะครับผม เหมือนเดิม วันนี้ โอเคนลิศนลิศเดินตามปลาลงไปหน่อยครับผมเดินตามปลาลงไปเดินไปอีกเดินไปหน้าอีกมันตื้นตรงนั้น อ่าโอเค นะ น้ำบานแล้วครับ ฟับ โอ้โหมาแล้ว โอ้ไซโล ไหนนลิศดูตัวหน่อยครับผม
ปลามันเพิ่งจะไปเหรอวะ เช้าอ่ะ
อืม
ปลามันกว่าจะเดินทางไปถึงทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวฝูงน้อยแล้วค่อยๆมา
นี่นะครับโอ้โหสายใหญ่นลิศนี่ชมหน้านลิศ
โอ้กว่ามันจะไปดูดิ จะมืดเลยอ่ะ
นลิศถอดแมสนะครับโชว์ โชว์หน้าตาเราล่ะนี่นะครับนลิศทีมงานสิงห์เบ็ดคมของเรานะครับนี่ สาย นี่นะครับดูฝ่ามือผมกับดูตัวปลา โอเคครับผมดูตัวต่อไปกันเลย
ใส่กระชังยาวเลยนะครับ
ครับผม
ครับน้าดุยรอบเย็นครับ กดคันกระเด้งเลยครับ
ตึงไหมครับตึงไหม พอยัง
นี่กลับแล้วเหรอครับ อ๋อ
กลับแล้ว
ยังเมียเลิกเมื่อกี้เก็บเบ็ดแล้วนะเก็บแล้วคันนึงกำลังจะไล่เก็บเมียบอกเลิกสองทุ่ม ได้กี่หาง
สามสิบ
เท่าไหร่นะ
สามสิบ กว่า
ได้เท่าไหร่ได้ไปกี่หางนะ หกหาง กินยากเลยนะตีแล้วโคตรไกลเลยต้องลงไปตีนู่นแล้วผมลงน้ำไม่ค่อยได้เขา แล้วหน้านั้นใครต่อ มีคนต่อปะฮะ
ต่อเยอะ
มีคนต่อเลยเหรอ เข้าจัดด้วยหน้านั้นแล้วตีง่ายด้วยไม่ต้องอะไรเลย ลองไปมัดแล้วลองไอ้นี่ด้วยที่เลย
ได้การอยู่
ลองแล้วเหรอ มัดไวเลย อาจจะคิ้ว อู้
โอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้
โอ้แต่สนามแข่งใหญ่กว่านี้เยอะสนามแข่งที่ผมได้มีแต่ตัวแบบบิ๊กเลย
ถ่ายถ่ายก็ยังเมื่อกี้ นี่เขาถ่าย
โอ้ ผมถ่ายอยู่ เห็นไหมเห็นดิ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ลูกปลาครับ
สาย
ขึ้นอีกหน่อยพี่กลับแล้ว
ไป
โอเคครับ
ครับผม
อ่ากลับแล้วนะ